เคล็ดลับของการปล่อยของโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ถ้าเกิดว่าท่านเองเนี่ยกำลังต้องการปล่อยของอะไรก็ตามแล้วมีกลุ่มลูกค้าบอกว่าราคาสูงเกินเขารับไม่ได้มันแพงท่านอย่าสวนไปทันทีนะครับว่าเป็นราคาที่ไม่แพงราคาที่ไม่สูงท่านกำลังจะขุดหลุมฝังตัวเองเลยทีเดียว ท่านจะต้องทำอย่างไรก็ได้ไม่ใช้คำพูดอย่างนี้โยนกลับไปหาลูกค้าถ้าท่านทำอย่างนี้แสดงว่าท่านกำลังเป็นศัตรูกับลูกค้าทันทีท่านจะต้องพูดให้เขาเชื่อได้ว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้มันมีเหตุผลด้วยราคาด้วยคุณสมบัติด้วยความคุ้มค่า หรืออะไรต่างๆก็ตามในสิ่งที่ลูกค้าพูดนะครับมันไม่ผิดหรอกครับเพราะว่าเขาอาจจะมีประสบการณ์มีข้อมูลมีฐานข้อมูลอะไรบางอย่างอยู่แล้วจึงกล้าพูดอย่างนั้นขึ้นมาเพราะงั้นวิธีการป้องกันของเราก็คือว่าทำอย่างไรให้เกิดเขาเห็นความคุ้มค่าความต้องการอยากได้และสิ่งที่เขาจ่ายไปมันคุ้มค่าที่จะจ่ายแล้วท่านจึงจะประสบความสำเร็จในการปล่อยของเรามาเป็นเพื่อนกันนะครับจากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ